ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระเดชพระคุณ พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร เจ้าวาดวัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานคร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ และประธานสงฆ์ไทยคณะธรรมยุตแห่งประเทศแคนาดา
สวัสดี ท่านทั้งหลาย วันนี้ ก็จะได้พูดถึงเรื่องความพอดี มัชฌิมาปฏิปทาแปลว่าหนทางกลาง แต่ว่า หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่าน ได้ ได้พูดว่า มัชฌิมาปฏิปทา คือหนทางพอดี ความจริงแล้วมัชฌิมาก็พอดีก็เป็นอันเดียวกัน เพราะฉะนั้น การงานทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงพอดี ถ้าหากว่าเกินพอดีไปแล้วใช้ไม่ได้ ขาดความพอดีก็ใช้ไม่ได้ เช่นอย่างเราจะสร้างบ้านตัดไม้ มาทำบ้าน เมื่อตัดไม้มายาวไป ถ้าทำคือมันก็ใช้ไม่ได้ สั้นไปนิ้วเดียว ทำคือก็ใช้ไม่ได้อีก หรือว่าทำหน้าจั่ว หรือว่าทำจันทัน ขาดไปนิ้วเดียว มันก็ใช้ไม่ได้ เกินไปนิ้วหนึ่งก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นความพอดีจึงถือว่าประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกันกับรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารนั้น ข้าวปลาอาหารมีอยู่ในตู้เย็น มีอยู่ในสต็อกมากมาย แต่เวลา เราจะให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเรานั้น เอาแค่หนึ่งช้อน เพราะว่ามันพอดีตรงปาก ถ้าเกินไปมันก็หกหมด ถ้าน้อยเกินไปมันก็ไม่รู้จักอิ่ม แต่ว่าทำพอดีแล้วก็ใช้ได้ เราก็มีชีวิต เสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราใช้อยู่ก็เหมือนกัน ถ้ามันเกินพอดีไป มันก็รุ่มร่าม ถ้ามัน น้อยเกินไปมันก็ใช้ไม่ได้มันอยู่ตรงที่พอดี เพราะฉะนั้น การปฏิบัติในทางสมาธิก็เช่นเดียวกัน ทำพอดีคำว่าพอดีนั้นก็เรียกว่าสัมมาสมาธิ เพราะเหตุว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์แสดงมรรคแปดเอาไว้ มรรคแปดนั้น คือที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา คือการปฏิบัติพอดี แต่ในที่นี้จะพูดเฉพาะสัมมาสมาธิ มรรคแปดข้อที่แปดข้อเดียว เพื่อที่จะให้รู้ว่าสัมมาสมาธินั้นมีความพอดีอย่างไร สัมมาสมาธินั้น มีความพอดีเพราะว่า ไม่ใช่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่ใช่มากเกินไป ถ้ามากเกินไปก็กลายเป็นอรูปฌานไป ถ้าน้อยเกินไปจิตมันก็ไม่สงบ ก็พอดีแล้วก็ความพอดีอันนี้เองที่สามารถทำให้มรรคทั้งเจ็ดข้อนั้น สมบูรณ์ขึ้นมาได้เพราะอะไร เพราะว่าการทำสมาธิพอดีนั้นเป็นการผลิตพลังจิต คือจุดมุ่งหมายของการทำสมาธิคือการผลิตพลังจิต เมื่อผลิตพลังจิตมาแล้วก็สะสมเอาไว้ เมื่อสะสมเอาไว้พลังจิตก็จะเติบโตยิ่งขึ้น เมื่อเติบโตยิ่งขึ้นแล้วพลังจิตนี้เองที่จะทำให้เกิดสติทำให้เกิดปัญญา หรือจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้น องค์ที่หนึ่ง มรรคองค์ที่หนึ่งก็ตามที่สองก็ตามที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก ที่เจ็ดเมื่อมีสมาธิแล้วทั้งเจ็ดอย่างนั้นก็จะมีการพัฒนาไปพร้อมด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า ทำเกินกว่า สัมมาสมาธิแล้ว พลังจิตที่ทำขึ้นมานั้นมันก็ถูกสูบกินพลังจิตไป การถูกสูบกินพลังจิตไปนั้น ก็เท่ากันกับว่าทำแล้วก็หายไปหมด แต่ถ้าหากว่าทำพอดีแล้วมันก็จะ สามารถผลิตพลังจิตขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย การเดินจงกรมก็ดีการนั่งสมาธิก็ดี เอาแต่ว่าพอดีท่านก็บอกว่าอย่าให้ช้าเกินไปแล้วก็อย่าให้เร็วเกินไป เร็วเกินไปมันก็ไม่ใช่เดินจงกรมช้าเกินไปมันก็ไม่ใช่เดินจงกรม แล้วก็เดินมันก็จะต้องพอดีพอดีถึงจะถูกต้องอย่างนี้เป็นต้น นั่งสมาธิก็นั่งพอดีพอดี ไม่ใช่ว่านั่งตั้งเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงมากมายเกินไป มันก็ไม่พอดีเอาพอดีพอพอดีแล้วมันก็สามารถผิดพลังจิตขึ้นมาได้ เมื่อผิดพลังจิตมากขึ้นมากขึ้นแล้วนี่พลังจิตจะเป็นตัวแปร เพราะว่า เมื่อ เราผิดพลังจิตมากขึ้นแล้วสมาธิก็จะกลายเป็นฌาน กลายเป็นฌานนั่นน่ะคือ พลังจิตมันจะเป็นกระแส พอเวลาที่สะสมมากเข้ามากเข้าแล้วพลังจิตเนี่ยมันกลายเป็นกระแสจิต เมื่อกลายเป็นกระแสจิตแล้วกระแสจิตก็กลายเป็นฌาน เมื่อกลายเป็นฌานแล้วมันก็มีอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่ที่ท่านแสดงไว้ในสมาธิฐินี่ก็เรียกว่าตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่ถือว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทาพอดีพอเหมาะแล้ว เพราะฉะนั้น การงานต่างๆท่านทั้งหลาย ต้องมีสติมีความรู้มีความเข้าใจ เมื่อทำสมาธิได้พลังจิตมากขึ้นแล้วสติก็มากขึ้นตามไปด้วย เมื่อสติมากขึ้นแล้วก็สามารถทำกิจการงานอะไรต่างๆไม่พลาดพลั้งสามารถดำเนินการไปด้วยด้วยดีทุกประการ ความที่เกิดขึ้นหรือความพลาดพลั้งที่เกิดขึ้นนั้นเรียกว่าขาดสติถ้าหากว่าคนธรรมดาทำขาดสติมันก็เสียหายเล็กน้อยถ้าคนที่เป็นผู้นำแต่ว่าขาดสติอันนั้นเสียหายใหญ่หลวง เพราะฉะนั้นพากันมาเดินหนทางกลางเถิด แล้วเราจะได้พบสิ่งที่สำเร็จ สำเร็จไม่ใช่สำเร็จเฉพาะตัวเราเท่านั้นสำเร็จต่อหมู่มวลชนด้วยเพราะว่าพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมนั้นไม่ใช่หวังเฉพาะตัวบุคคลใดคนหนึ่ง แสดงธรรมเพื่อที่จะให้ทุกๆคนได้รับประโยชน์และความสุข พระองค์จึงได้ทรงพระนามว่าพระมหากรุณาธิคุณ อย่างนี้พระองค์มีมหากรุณาธิคุณต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเราท่านทั้งหลายเมื่อเราพยายามแล้วก็จะสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการสวัสดี
สาธุ